วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ Anime Adventure นั่นเองในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการตอนนี้ผมเติมไปแล้วนะ หมื่น Robux นะครับเดี๋ยวผมจะเอา หมื่น Robux ของผมเนี่ยมาละลายในเกมนี้นะครับมาดูกันว่าเกมนี้มันเกลือขนาดไหนนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้ว่าเกมนี้มันเปิดมาได้ประมาณสัก สองสามวันแล้วนะครับแล้วก็มีหลายๆคนเล่นกันไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ถึงเวลาผมแล้วที่ผมมาเล่นนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเติมนะครับผมเติมใน map นี้นะฮะคือก่อนอื่นเลยนะครับออกตัวไปก่อนนะครับว่าตัวที่ผมได้เอาไหมเนี่ยคือฟลุกจริงๆนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟลุกแล้วก็หลายๆตัวที่อยู่ในนี้นะครับผมไม่ได้เติมเลยนะฮะก็จะมีโค้ดบ้างนะครับใช้โค้ดนะครับแล้วก็เรียกว่าดวงล้วนๆเลยนะครับที่ได้พวกแบบนี้นะฮะจะมีตัวที่ผมจำเป็นอย่างเช่นออไม้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับส่วนก่อนอื่นเลยใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ฝากรบกวนกดไลค์คนหนึ่งทีกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าระบบกาชาของเกมนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับเราไปที่ summon ครับจะเหมือนกับ All Star นะครับผมแต่ว่าเกมนี้มันจะเหมือนกับ Anime Fighter อ่า Anime Fighter นะครับบวกกับอ่า Tower Defense นะครับกลายมาเป็นนี่ครับผม Anime Adventure นะครับก็บอกเลยว่า spawn เนี่ยผมให้ประมาณ สิบเต็มสิบ เลยเพราะว่าสวยมากๆนะครับชื่อว่า Neo Tokyo แต่ละที่ต่างๆก็จะมีความความพิเศษต่างๆ แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับจุดที่ summon นะครับก็จะมีตัวละครอย่างตัวนี้นั่งอยู่นะครับหรือว่าคาคาชินั่งอยู่หรือว่าจะเป็นตัวจากเรื่องบีดนั่งอยู่อะไรประมาณนี้นี่มีตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถไปคุยกับเขาได้ด้วย interact ก็ได้ด้วยก่อนที่เราจะมาแนะนำสถานที่ต่างๆใน map นี้วิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาที่ store นะครับผมเราจะมาซื้อนะครับผม วี ไอ พี ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะทั้งหมดสามร้อย Robux เราซื้อไปเลยครับผมเราซื้อไปเลยนะครับไม่รู้ว่า map นี้จะอยู่ยาวหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเราลงทุนกันไปแล้วครับเพราะว่าเป็น map ที่เวลาผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคต่อมาครับกระเป๋าครับแน่นอนครับว่าสิ่งจำเป็นนะฮะ Unit Storage นะครับก็จะทำให้เราเก็บได้เพิ่มเยอะยิ่งขึ้นนะครับอีกหนึ่งร้อยตัวต่อมาก็คือ Shining Hunter นะครับ Shiny Hunter นี่ก็คือเป็นการมีเปอร์เซ็นต์การเพิ่มนะครับผมเปอร์เซ็นต์ตัวที่เราสุ่มเนี่ยเป็น Shiny มากยิ่งขึ้นนะฮะ rate จะเพิ่มขึ้นต่อมาอันนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตไม่ซื้อนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างสิ้นเปลืองพอสมควรครับสำหรับสองร้อย Robux แต่ว่าผมจะมาทำการอันนี้แทนนะครับผมเป็นการ boost แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ boost แล้วกันมาเดี๋ยวรอดูกันนะครับตอนนี้ผมมีอ่าจริงๆอ่ะ หนึ่งหมื่น Robux อ่ะเอาไปแต่งตัวประมาณสักสี่ห้าร้อย Robux นะครับก็เหลือประมาณ เก้าพัน นะฮะโอเคผมมีเพชรอยู่ประมาณนี้ครับผมนี่ฮะประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ อันนี้คือผมเล่นมาแล้วก็เมื่อวานนะครับ stream ก็ฟาร์มมาครับมียูทูบเบอร์มาแบกด้วยก็ดีใจมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับสิบครั้งนะครับมีหนึ่งครั้งก็คือสี่สิบ สิบครั้งก็คือสี่ร้อยไปเรามาดูนะว่าเราจะได้หรือเปล่าผมคงไม่ต้องเพิ่ม rate หรอกมั้ง อ่าฟิเซอร์ ซาสึเกะ ฟิเซอร์เฮ้ยเลนช์ นี่ครับถ้าเกิดเราสุ่มนะครับมีโอกาสที่ตัวละครนะครับผมจะมีความสามารถเพิ่มเข้ามานะครับอย่างระยะนี่มาดีเลยนะครับนี่อันนี้ปกตินะฮะ แล้วก็ซาสึเกะ แล้วก็โจเทนแล้วก็จะเป็น oh my god นี่ครับผมซันจิ shiny นะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษนะครับหรือว่าตัวที่ได้มานะครับก็คือ sniper นะครับอันนี้เรามาดูกันทีหลังอันนี้แบบปกตินะครับโอเคผ่านไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผลประกอบการของเรานะครับอ่ะขออธิบายก่อนนะครับว่าเกมนี้มันแตกต่างจาก All Star ยังไงนะครับปกตินะครับเวลาเราเจอตัวละครที่เราอยากได้เราสุ่มไปเพิ่มเนี่ย stat ทุกตัวนะจะเหมือนกันหมดแต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันแตกต่างกันยังไงอย่างเช่นซันจินะครับผมมาคลิกที่ดาบนะครับก็คือ damage นะครับซันจิผมสุ่มมาเนี่ย damage มันจะไม่เหมือนกันระยะจะไม่เหมือนกันนะครับการโจมตีระยะเวลาการโจมตีมันจะไม่เหมือนกันเลยนะฮะอย่างเช่นซันจิตัวนี้นะครับผมโจมตีอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ใช่ไหมสี่วิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่หกตัวนี้ครับตัวนี้คือ damage เท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับแต่ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับแล้วก็ระยะเนี่ยจะลดไปสองนะครับ ศูนย์จุดสอง ก็บอกเลยว่าแต่ละตัวนั้นมีความสามารถที่แตกต่างกันบางตัวก็จะเท่ากันบางตัวก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่น shiny ผมเนี่ย shiny ผมเนี่ยมันก็แค่เปลี่ยนชุดเฉยๆนะครับผมแต่ความสามารถอย่างที่ได้มานี้นะมันจะมีความสามารถติดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นปะตรงนี้นะครับก็มันจะเขียนว่า unit นี้นะครับผมมีระยะที่สุดยอดมากๆนะครับก็ปกติระยะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า ใช่ไหมตอนนี้ระยะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ต้องเอาไปลองวางดูอีกทีนะว่ามันระยะมันจะเพิ่มอยู่หรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าซันจิเนี่ยเป็นตัวละครที่ก็ดีเหมือนกันมีคนแนะนำนะครับว่าตัวนี้มันแบกแบบว่า story แรกๆได้เลยนะครับแบบนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับทุกคนก็แนะนำว่าค่อยๆเล่นกันไปนะครับอันนี้คือผมมาดวงให้ทุกคนได้ดูนะหนึ่งหมื่น Robux มาดวงจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีเพชรบ้างเหลือบ้างอะไรอย่างนี้มาสุ่มให้ดูว่าเกมมันเกลือจริงๆหรือเปล่านะฮะโอเคอ่ะอย่างที่บอกครับว่าตัวละครแต่ละตัวนั้น stat ไม่เท่ากันใช่ป่ะเวลาผมสุ่มฟิเซอร์มาได้อ่ะฟิเซอร์ผมนี่ก็จะมีความสามารถอย่างเมื่อกี้นะครับผมอ่า range สามนะครับผม unit นี้จะมีระยะที่ค่อนข้างไกลนะครับก็คือจะตีไกลขึ้นปกติฟิเซอร์อยู่ที่นี่ครับ สิบห้าจุดศูนย์ ใช่ไหม สิบห้าจุดศูนย์ กับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับอันนี้คืออ่าฟิเซอร์ที่ได้เขาเรียกว่าเป็นความสามารถเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือ buff ระยะมานิดนึงนะฮะอันนี้ก็จะสุ่มนะครับแล้วแต่คนอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ เก้าจุดหนึ่ง damage นะครับตัวนี้จะเป็น เก้าจุดหก อะไรอย่างนี้นะครับระยะอยู่ที่ สิบห้า ตัวนี้ระยะ สิบเจ็ด อันนี้คือความสามารถที่เพิ่มมาอันนี้คือน่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมสุ่มได้พวกนี้มานะครับมาก็แน่นอนครับว่าวิดีโอนี้ผมอยากจะสุ่มให้ได้เออร์วินนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันมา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 ไปลุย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  ปุ้ม เดี๋ยวผมจะไอใช้ไอ้ด้านข้างให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ โจนาธาน โจนาธาน ฟิเซอร์ โจนาธาน ซาสึเกะ ซาสึเกะ ฟิเซอร์ ซาสึเกะ ลิฟโอเคทุกคนผมส่งไปแล้วสองรอบก็แปดร้อยเพชรนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองตรงนี้ให้ดูไหมสิบห้าเอาวะ ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวค่อยลองแล้วกันขอกดอีกรอบกัน <laughs> ผมว่าไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้สิบห้าหรอมันมันต้องไปใช้ตอนประมาณตรงเนี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้นะเดี๋ยวค่อยใช้รอรออันนี้ก่อนเอารออันนี้ก่อนไปอีกรอบนึง สามรอบนะครับก็คือสามโลนะครับโลละสี่ร้อยนะครับเวลาเราซื้อตัว วี ไอ พี ไปมันจะ discount หรือว่าลดราคาลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปกติก็คือเวลาสุ่มสิบครั้งเนี่ยใช้ห้าร้อยเพชรแต่ว่าผมสุ่มสิบครั้งเนี่ยผมมี วี ไอ พี ผมเลยสุ่มแค่สี่ร้อยเพชรเท่านั้น ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ ฟิเซอร์อีกอะ โอ้ระยะเพิ่มมาเมื่อกี้นะฮะ ปาล์ม ปาล์มฟิเซอร์ มันรู้สึกเหมือนจะได้ยากพอสมควรเลยนะ เนี่ยเห็นปะเอาผมสุ่มสี่สิบเพชรไปเพราะว่ามันจะหมดละ ฟิเซอร์ครับก็เกลือค่อนข้างดูเกลือเกลือค่อนข้างดวงอะไรดวงค่อนข้างเกลือเออ พูดสลับกันซะละ อ่ะขอขอขอเออร์วินเลยเออร์วินเลยเออร์วินเลย ไม่มีทางประมาณนี้ครับผมมันจะมี Legendary ด้วยนะครับผมการันตีนะฮะสมมุติว่าถ้าผมสุ่มไปแล้วได้ Legendary ปุ๊บเนี่ยตัวการันตีจะหายไปเลยนะครับผมมันจะไม่เหมือน All Star ที่ว่าการันตีอยู่ประมาณนี้แล้วเราสุ่มได้ปุ๊บเหลืออีกนิดนึงก็คือสุ่มอีกทีก็คือได้แล้วถ้าเรากดสุ่มไปอีกรอบคือเราได้เลยใช่ไหมแต่นี่คือถ้าเราได้ Legendary ปุ๊บจะหมดทันทีเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรอเวลานะครับจนเหลือประมาณสักสิบห้าหรือหรือประมาณเหลือแปดนาทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาซื้ออันนี้แล้วเดี๋ยวสุ่มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวซื้อเพชรด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปแนะนำแต่ละจุดนะครับว่าอาจจะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเราอยู่ตรง summon ใช่ไหมก็จะมีป้ายบอกว่าตัวละครตอนนี้นะครับชั่วโมงนี้มีตัวอะไรอยู่ในตู้ต่อมาก็คือ next world นะครับอันนี้ก็คือต้องรอเอ่ออัปเดตนะครับยังไม่มาด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่า Capsule Corp นะครับหรือว่าบูมานะครับบูมาเนี่ยถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะขายพวกชิ้นส่วนนะครับผมตัว Traveling Merchant เนี่ยก็คืออย่างเช่นเซิร์ฟผมใช่ปะเซิร์ฟผมมันจะเป็นอันนี้ใช่ไหมถ้าเราไปเข้าเซิร์ฟอื่นนะครับมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับอย่างอันนี้คือเดี๋ยวบูมามันจะออกไปตอนประมาณยี่สิบสองนาทีนะครับอันเนี้ยนะครับถ้าเราซื้อไว้สี่ร้อยเพชรเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรได้นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันพาไปดูด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับจำไว้นะอันเมื่อกี้นะด้านขวาครับมาครับ leaderboard ครับทุกคน leaderboard ครับอันนี้ก็พวกติดบอร์ดนะก็ไม่อะไรมากเราผ่านไปเลยมาที่นี่ครับ Evo ครับก็จะเห็นวิทตรงนี้นะครับแล้วก็ Bill Root นะครับหรือว่า Bill นั่นเองโอ้โหจะเรียกว่าอะไรดี Bill แล้วกันนะ Bill แล้วกับ Wish นะครับเรามาคุยกับเขานะครับเขาก็จะบอกว่าต้องการทำให้ unit นั้นแข็งแกร่งขึ้นเหรอเดี๋ยวจะปลดล็อกพลังที่แท้จริงให้นะครับถ้าเกิดเรากดคลิกไปเนี่ยแล้วเราเอาตัวละครอย่างเช่นตัวนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยวต้องต้องกดต้องกดตรงนี้นะครับเออคุยก่อนโอเคเราต้องกดตรงนี้นะกดตรงนี้ปุ๊บแล้วเอาตัวละครใส่ถ้าเกิดเราจะเอาตัวละครใส่ไปเนี่ยเราจะไปต้อง unequip ก่อนหรือว่าต้องเอาตัวละครที่เราใส่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยออกก่อนนะครับอย่างเช่นผมจะเอาอันนี้ เอาไว้เอาออกไป อ่ะแล้วผมก็จะเอาออไม้เข้า โป๊ะ นะครับหมายว่ามันจะใช้ทั้งหมดห้าส่วนใช่ไหมห้าส่วนไอ้พวกนี้นะครับมันก็จะได้จากการ craft หรือว่าซื้อจากบูมานะครับผมบูมาด้านซ้ายเมื่อกี้แหละนะครับมันจะมีบางเซิร์ฟมันก็จะขายแบบเป็นชิ้นส่วนแบบนี้เราต้องสะสมทั้งหมดห้าอันนะครับทุกคนหรือว่าเราจะใช้ Robux ในการ reroll ไปก็ได้นะครับอันนี้ผมจะ roll ไปแต่ว่ามันไม่มีอันนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเรา reroll ครับใช้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมผมจะ reroll ไหมโอเคเดี๋ยวรีให้ดูแล้วกันนะครับจะได้เห็นกันนะครับอ่ะ reroll เรียบร้อยนะครับตัวความสามารถที่เราได้มานะครับดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นระยะที่เพิ่มขึ้นนะครับนี่ครับระยะหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มระยะมาอีกหนึ่งนะฮะจะเรียกว่าหนึ่งได้ไหมก็ก็หนึ่งแล้วกันนะอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าตัวล่าสุดนี้มันเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเพิ่มมานิดหนึ่งแหละผมคิดว่านะครับเพราะว่าระยะเนี่ยมันแค่หนึ่งเองนะฮะเรามาดูกันว่านี่ระยะเท่าไหร่นี่สามนะครับผมแล้วก็มีอีกปะน่าจะมีอีกนะที่ที่ที่ติดมาขออนุญาตหาดูครับอ่ะโจนาธานนี่นะระยะหนึ่งนะปกติโจนาธานเท่าไหร่ โจนาธานประมาณ ห้าอ่าประมาณหนึ่งเพิ่มประมาณประมาณหนึ่งนะครับถ้าใครย้อนหลังดูก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยครับว่าเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมโชคร้ายนะที่ได้แค่หนึ่งเองนะครับอันนี้น่าเศร้ามากนะครับอันนี้คือความสามารถพิเศษนะครับถ้าเราเอามา reroll นะครับอันนี้ผมก็จะใส่เข้าไปนะ เพราะว่าผมจะใช้มันนะครับใส่เข้าไปมามาที่บิวบ้างครับบิวคืออะไรครับบิวเนี่ยจะเป็นจุดที่เราเอาพวก material ต่างๆที่ได้จากการลง challenge นะครับมา craft นะครับแล้วก็เราสามารถเอาไอ้พวกนี้ไป evo ได้นะครับทุกคนเนี่ยเอาอันนี้ไป evo ได้นะฮะก็อย่างเช่นใช้ทอง เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น กับตัวเนี้ยอีกประมาณอันนี้สองอันนี้สิบอันนี้สิบห้าอันนี้สามสิบห้านะครับรวมกันนะครับผมใช้เงินอีกนะครับจะได้อันนี้อันหนึ่งนะครับเอาอันนี้นะครับมาทำการ evo โบลี่คิดว่าเป็นโบลี่นะเพราะว่าสร้อยมันคือโบลี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวอะไรนะก็เลื่อนลงมาครับอันนี้คือน่าจะค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยที่ผมต้องใช้อ่ะไป evo ตัวนี้นะครับผมออไม้นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สามสิบ ศูนย์จุดสาม อะไรอย่างงี้นะครับทุกคนประมาณนี้อันนี้มันจะถูกหน่อยนะครับใช้เงินแค่ สองพัน นะครับเพราะว่าอะไรครับไปดูครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูก่อนที่เราจะมาทำการ evo เราต้องเอาออกก่อนนะครับอ่ะเรามาที่ตรงนี้นะครับ evo unit ครับเสริมพลังให้มันนะฮะ แล้วก็มาหนึ่งมาหนึ่งเราต้องกดตรงนี้นะครับ Pick Fighter เลือกที่เอาไม้กด evo นะครับทุกคนดูครับดูครับว่ามันใช้กี่ขวดมันใช้สามขวดครับทุกคน <laughs> สามขวดนะครับก็เมื่อกี้ผมบอกไปว่ามันใช้ material เท่าไหร่เมื่อกี้มันใช้ material ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใช้เงินประมาณ สองพัน นะครับก็ใช้เงิน หกพัน แล้วก็ material คูณสามไปครับอันเมื่อกี้นะครับอย่างละอย่างละคูณสามนะครับความสามารถที่เราได้นะครับหลังจากที่เราปลุกพลังหรือว่า evo แล้วนะครับถ้าเกิดเรา evo unit ตัวนี้ไปนะครับ smash knockback นะครับจะเพิ่มเข้ามานะครับก็คือการต่อยแล้ว unit ถอยหลังผมคิดว่าน่าจะถอยหลังนะครับแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เพิ่มขึ้นมานะครับสมมติว่า damage ประมาณหนึ่งร้อยนะครับก็เพิ่มมาอีกประมาณสี่สิบ damage อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ smash cooldown เนี่ยจะลดลงนะครับการต่อยต่อหนึ่งครั้งของเขาเนี่ยตัวเนี้ย ต่อยค่อนข้างนานนะกว่าจะต่อยแต่ละหมัดนานมากนะครับคือมันอาจจะงงนะครับทุกคนมันอาจจะงงนะตรงจุดนี้นะครับผมจะขอเรียกว่า evo นะครับผมอันนี้ก็คือ evo ตามตามที่เขาบอกเลยว่า evo unit นะครับส่วนอันหน้าที่เป็นวิทนะครับผมจะขอเรียกว่าการ awake แล้วกันนะเพราะว่ามันคือการปลุกพลังของตัวละคร อย่างเช่นที่วิทมันเขียนนะครับว่าถ้าอยากจะให้ตัวละครได้เก่งอ่ะก็คือเอาของไปให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะปลุกพลังให้กับตัว unit นะครับสมมติว่าถ้าผมมีใช่ไหมถ้าผมมีเนี่ยผมสามารถกด evo ได้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่มี material นะครับอย่างที่บอกครับว่ามันได้จากบูมานะครับตรงนู้นนะครับมันต้องซื้อนะครับทุกคนมันต้องซื้อจริงๆ หรือว่าเราไปเล่นแบบอ่า challenge ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยผมแนะนำฟาร์ม challenge น่าจะดีกว่านะครับทุกคนอันนี้นะครับ awake นะครับผมคือการ awake นะครับนี่ครับ unlock unit true power นะครับก็คือปลดล็อกพลังนะครับปลุกพลังให้มันตื่นขึ้นอ่านี่ฮะบอกเลยว่าค่อนข้างเกลือพอสมควรนะครับถ้าจะปลุกแต่ละทีนี่ก็อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไปเลยนะครับ หนึ่งสองสาม ถ้าผมปุ๊บ มันจะเปลี่ยนนะครับผมเห็นปะการ awake เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็เรามาดูที่อันนี้นี่ครับมันจะคิดว่า unit นี้โจมตีเร็วขึ้น oh my god damn โอเคครับอันนี้คือผมค่อนข้างโอเคแล้วนะเพราะว่ามันตีเร็วขึ้นเฮ้ย เดี๋ยวใช่ปะมันเพิ่มเมื่อกี้มันสิบสองปะเออน่าจะประมาณนั้นแหละถือว่าคุ้มครับที่ตัวละครนี้โจมตีเร็วขึ้นนะครับผมโอเคมากๆเลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ Awake กับ Evo คืออยู่ที่ตรงนี้นะครับ Evo นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาลงไปด้านล่างดีกว่าอ่าลงมาที่กลาง spawn นะครับตรงนี้จะเป็น shop นะครับ shop เราสามารถกดที่ store ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะมาคุยแบบ roleplay ก็มาคุยตรงนี้ได้นะครับซื้อจากเขาได้นะครับแต่ผมจะไม่ซื้อนะเพราะผมซื้อไปแล้วถัดมาครับผมก็จะเป็นตัวละครนะครับผมจากนี่ Hunter Hunter นะฮะนั่งอยู่ครับต่อมาครับผมวิ่งถัดไปปุ๊บจะเป็นนี่เลยอะไรไม่มีนะฮะบอกว่าตอนนี้คือยังไม่มีอะไรนะคือโลกใบนี้มีสมบัติมากมายนะครับให้ทำการโอ้โหนี่นามินี่คือแบบว่าช่วงแรกเลยนะแล้วก็ถัดมาครับถัดมาก็จะเป็นโค้ดนะครับอย่างเช่นถ้าผมเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นให้ใส่โค้ดนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยหาได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรวบรวมโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครมีโค้ดก็รบกวนคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าพี่ครับใส่โค้ดตรงไหนนะครับเดินรอบๆ spawn นะครับก็จะมีจุดใส่โค้ดตรงนี้นะฮะจะมีเจนอตยืนอยู่นะครับเอ้ยเจนอตทำไมมึงตาเป็นเงี้ยโอ้โหแบบลอยมากเลยมึง เหนื่อยเหรอยืนยืนนานเหรอเรากลับมาที่ summon ครับ summon นะครับแล้วเรามาด้านซ้ายครับด้านซ้ายจะเป็น raid นะครับตอนนี้คือยังไม่เปิดนะครับทุกคนนะฮะยังไม่เปิดนะครับข้างในนี้ค่อนข้างแบบว่าสีแดงแรงฤทธิ์มากนะครับก็ต้องรอนะครับยังไม่เปิดอ่าถัดมาก็จะเป็น Time Machine นะ free gem ก็คือถ้าเกิดใครเข้าไปเนี่ยมันจะ เอ เอฟ เค นะครับผม เอ เอฟ เค อันนี้ผมจะขอไม่เข้าไปนะก็ประมาณสามนาทีได้สามเม็ดถ้าไม่มี วี ไอ พี ถ้ามี วี ไอ พี ก็คือสามนาทีหกเม็ดนะครับทุกคนนาทีละหนึ่งเม็ดนะครับผมหรือว่าใครมี วี ไอ พี ก็คือหนึ่งนาทีสองเม็ดนั่นเองนะครับซึ่งผมขอไม่เข้าไปนะฮะอันนี้ผมเคยเข้าไปแล้วถ้าหลุดออกมานะครับ gem มันจะถูกเก็บมาเลยนะครับผมเก็บมาเลยนะไม่สามารถดองในนั้นได้นะครับทุกคนประมาณนี้ส่วนต่อมาครับก็คือ Play นะครับ Play ก็คือการรวบรวมนะครับทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Story Infinite blah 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 ก็เข้าไปนะครับพอเราเข้าไปก็จะมีห้องห้องแบบนี้นะครับถ้าเกิดเรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันก็จะมีขวามือก็จะขึ้นมา select world นะครับ อันนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่าเคลียร์หมดนะครับผม เนี่ย act เคลียร์หมดทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมดสูงสุดอยู่ที่ สี่ เท่านั้นนะครับทุกคน ซึ่งอันที่ สี่ ผมยังไม่จบเลยนะฮะ โอเค เช่นอันแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาตออกก่อนนะ เดี๋ยวมันจะ teleport เข้าไป อ่ะ สมมติถ้าผมเคลียร์ทุก act แล้วเห็นปะหนึ่งถึงหกเนี่ยผมเคลียร์หมดแล้วนะครับตัวโหมด Infinite จะปลดล็อกขึ้นมานะครับ เราสามารถเล่นโหมด Infinite ได้ใน map ของแอร์ map แรกนะครับ อย่าง Namek นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น Leaderboard นะครับทุกคนนะครับ แล้วก็ Daily Infinite Reward เนี่ย ตอนนี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะ ก็ต้องรอมัน คิดว่าน่าจะต้องรอมันมันรีนะครับทุกคน แล้วก็สามารถเล่นโหมด Hard ได้นะครับ นี่เล่นโหมด Hard เพื่อเอา gem นะครับได้นะครับ เพราะว่ารอบแรกเราเล่นไปเราผ่านเราได้ gem แล้วใช่ไหมเราสามารถเล่นโหมด Hard เพื่อไปเอา gem อีกรอบได้นะครับทุกคนประมาณนี้ แล้วตรงนี้มีให้ติ๊กให้แบบว่าเข้าเฉพาะเพื่อนได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ act ไหน เคลียร์ story ไหนก็สามารถเล่น Infinite ได้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ออกมาจาก Play เลยครับ ต่อไปครับ ถัดไปคือ Challenge นะครับผม Challenge นะครับ มันจะรีทุกๆชั่วโมงนะครับทุกคนนะฮะ มันจะรีทุกๆชั่วโมงนะครับ อย่างเช่นชั่วโมงนี้นะครับผม ชั่วโมงนี้เป็นของไททันนะครับ ก็คืออ่า Act สี่นะครับ จะขอเข้ามาดูตรงนี้ดีกว่า โอเค เนี่ย Act สี่นะครับผม The Armor Titan นะครับ หรือว่า Titan เปราะนะฮะ Titan เปราะเนี่ยก็จะเหมือนประมาณว่าเล่นเล่นของด่านของไททันนะครับ แล้วก็เราก็ต้อง defeat พวกไททันพวกนี้นะครับทุกคน ซึ่งไอไททันเปราะเนี่ยค่อนข้างถึกพอสมควร เพราะว่ามันสามารถเอาเอาเอาเปราะมาบังได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนเราได้อะไรนะครับ หลังจากผ่านก็คือได้ Extra Gem นะครับ ตรงนี้จะเป็น Extra Gem คือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ อย่างเช่นเอ่อ random เป็น Star Fruit หรือได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยให้ทุกคนมาอ่านตรงนี้นะครับ เช่นอันเนี้ยเห็นว่า Extra Gem ก็คือได้ gem เยอะขึ้นนะครับ แล้วนี่คือเวลาที่เราสามารถเล่นได้นะครับ ก็เหลือเวลาอีก สิบ นาทีถึงจะเปลี่ยนนะครับ challenge นะครับ challenge เนี่ยสมมติถ้าเราผ่านไปแล้วเนี่ยเราได้ gem มาแล้วเนี่ย challenge นี้จะถูกปิดไปเลยนะครับ แล้วเราต้องรอชั่วโมงต่อไปถึงจะลงได้อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เดี๋ยวพูดเยอะจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้าผมเข้าไปเล่นปุ๊บผมผ่านปุ๊บ challenge นี้ไม่สามารถเล่นได้ ผมต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าอีก สิบ นาทีชั่วโมงถัดไปถึงจะลงได้ คือมันสามารถลงได้ชั่วโมงละครั้งแค่นี้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครงงหรืออะไรก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ หรือว่าผมพลาดอะไรไปก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วย ตัวละครนี้นะครับผมผมก็แต่งมาได้ น่ารักพอสมควรนะครับ จนแบบว่าเฮ้ยตัวละคร ไอ ดี หลักผมนี่ไม่น่ารักเลยนะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปแต่งให้เหมือนกับตัวนี้นะใน ไอ ดี หลักนะฮะ เดี๋ยวอีกประมาณ เก้า นาทีนะครับบูมาจะทำการบินออกไปแล้วนะฮะบูมาจะทำการเอ๊ะอันเดียวกันปะขีดหนึ่งใช่ไหมถ้าเรามา awake ตรงเนี้ย ขอดูนะฮะใช่ปะอันเดียวกันเลยใช่ไหมใช่ไหมวิทย์เอออันเดียวกันเลยครับ ถ้าผมจะมา awake นะครับก็ไปซื้ออันนั้นได้เลยนะสี่ร้อยแล้วก็มา awake แต่ผมขอไม่แล้วกันนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวทำการรอนะครับผมเดี๋ยวทำการรอเอ้ยจริงๆผมก็อยากได้เออร์วินนะโอเคเรามาสุ่มเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลามาครับท้ายชั่วโมงแล้วนะครับมาสุ่มกันดีกว่านะครับไม่รู้ว่าจะได้เออร์วินหรือเปล่านะครับขออนุญาตซื้อเลยครับผมสิบห้านาที Ultra Lucky let's go ไปครับ Activate เรียบร้อยครับ เราต้องซื้อต้องซื้อเพชรเลยครับ มาครับ หนึ่งพันหกร้อย Robux ครับ Huge Gem Huge ไป let's go ไปครับ สิบ รอบครับ ได้เถอะครับผม ไม่ได้ครับ โจนาธานครับ ฟรีเซอร์ครับ โอ้ ได้รูปนี้มาเพิ่มพลังหรือเปล่าไม่รู้ ไปก่อนครับ ฟรีเซอร์ครับ โจนาธานครับ ซันจิครับ โจนาธานครับ ซันจิ โอ้ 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 โอเค ทุกคน รู้สึกเหมือนว่าผมจะการันตีแล้วเนี่ย มันจะการันตีหรือเปล่า ไป เออร์วิน let's go legendary เออร์วินนะครับ ผมได้มาแล้วนะฮะ ซันจิ ซันจิ ฟรีเซอร์ โจนาธาน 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 โอเค รู้สึกเหมือนจะเกลือ เกลือ โอ้ นี่ ศูนย์จุดห้า เลยเหรอ นี่เพิ่มมาแล้วนะ ฮัลโหล นี่เพิ่มเข้ามาแล้วนะ ผมจะลองดูแล้วผมจะได้อะไรอีกบ้างแน่รอบนี้เราก็พอก่อนนะครับ รอบนี้เราพอก่อน มันจะหมด หนึ่งหมื่นไหมคิดว่าหมดนะ โอ้โห ไม่ no way โคตรเกลืออันนี้จริงๆ คือผมได้มาสองตัวนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ไม่สามตัว holy shit ทำไมมึงไม่ให้ เออโอเคทุกคน เอาเป็นว่าตอนนี้เรารอก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะ ตอนนี้มันจะไม่ดี ตอนนี้ lucky ผมเหลืออีกประมาณ สิบสาม นาทีครับด้านซ้ายนะครับ เราสามารถดูด้านซ้ายได้ อีกประมาณ สอง โลนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มในในชั่วโมงหน้านะครับ ทุกคน เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ทุกคนครับ ผมลืมกดอัด โอ้ย ผมลืมกดอัดนะทุกคน ผมสุ่มไปได้แล้วอ่ะ โอ้โห ผมสุ่มไปทั้งหมดประมาณอีกประมาณพันกว่าเพชรครับทุกคน แล้วผมได้ตัวละครอะไรมาครับ ก็โอเค เรามาย้อนดูกันก่อนนะครับอ่าปกติแล้วเนี่ยครับผมได้ตัวนี้นะครับ Legendary มานะครับ ซึ่งมันเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้นี้ นี่ฮะ มันอยู่ในตู้นี้นะครับทุกคน อยู่ในตู้นี้แล้วคือ lucky ผมเหลือแปดนาทีครับ โอเค แล้วผมก็จะได้ตัว shiny ตัวนี้มาอีกนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเศษเดนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่านี่ครับ เป็น mythic นะครับผม โอ้แบบมันสุ่มได้ อันนี้คือผมสุ่มได้นะ สุ่มได้มาครับ ได้มาสองอันนะครับ ก็สามารถเอาเอาอันเนี้ยไปทำการ awake ให้ตัวละครได้นะครับ จะเป็นยังไงก็คือผม plan ไว้ว่าอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ เหลือประมาณ แปด นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวละคร Legendary ตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ตัวละคร Legendary ที่ผมอยากได้ตอนนี้คือ Dio นะครับผม Dio และ Mythic ก็คือ Broly นะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้ครับรบกวนฝากกดไลค์นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ครับว่าผมจะเกลือหรือไม่นะครับ โอเคครับผมทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมเข้ามานะครับ เป็นอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมานะครับ เป็นตัวละครเอเลนเยเกอร์ครับทุกคน จริงๆ คือผมไม่อยากสุ่มเลยนะ แต่ว่าจำเป็นต้องสุ่มจริงๆนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ รอบนี้ผมจำเป็นต้องสุ่มนะ จริงๆ ผมอยากได้ดีโอมากกว่ากับโบลี่นะครับ แต่ว่าขออย่าได้ออกไหมเถอะได้โปรดแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะที่ผมจะทำการสุ่มนะครับผมจะไม่รอชั่วโมงถัดไปนะ Robux ยังเหลือไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้า โบลี่กับดีโอมาผมจะสุ่มให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคเอเลน oh my god damn ได้นี่ด้วยนะครับถือว่าคุ้มอยู่ แล้วก็ โอเคโอเคใจผมเกือบหายผมนึกว่าผมจะได้ออไม้ผมไม่อยากได้ออไม้อีกต่อไปแล้ว โอเคผมดูกันครับตอนนี้ครับดีโอกับโบลี่นั้นเข้าพร้อมกันแบบจริงๆเลยนะครับผมนี่ฮะเรามาดูกันครับว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะสุ่มแบบว่าสี่สิบเพชรก่อนนะครับ ดีโอนั้นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ โบลี่อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง กว่านะครับผมเนี่ยเอ้ย ศูนย์จุดห้า ดิเออ ศูนย์จุดกว่าอะไรวะ ก็ค่อนข้างยากนะครับก็เดี๋ยวขอสุ่มไปก่อนสองรอบสามรอบสิใช่ป่ะเออใช่สามรอบ ไป อ่ะมาครับเราก็ใช้ไปเลยครับผมนี่ครับ ไปครับโป๊ะ น่าจะได้แค่ไม่กี่รอบนะ ไปดูเลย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  หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเกลือหมดครับเจ็ดตัวเกลือครับแปดตัวเกลือเก้าสิบเกลือเลยครับผมอันนี้คือเกลือแบบจริงๆขายไปแล้วก็สุ่มครับ ต้องการตัวที่เด็ดๆนะดวงดวงตอนนี้ epic shiny ไป ค่อนข้างยากเลยเนี่ย ถ้าได้โบลี่มานี่เนี่ยมันจะให้ผมมาทำไมวะ ผมไม่ต้องการมันเลยอ่ะผมอยากได้โบลี่อ่ะ shiny คุณลิน ไป shiny ครับ โบลี่ไม่ ดีโอไม่มาด้วยโอ้โห ทำไมกันทำไมกัน ช่างมันไปตุ่มครับ คลิปยาวนิดหนึ่งนะขออภัยด้วย ดีโอมาแล้วครับผมดีโอมาแล้วหนึ่งตัว ต่อไปคือเราจะลงทุนไปกับ โบลี่ของเรานั่นเอง ไปโบลี่ของเราต้องมาครับ นี่ขนาดอัลต้าอัลต้าเลยนะเนี่ย มาแล้วว้าวและ fucking go เบยโอเคครับกระทืบไลค์เดี๋ยวนี้เลยครับผมทุกคนครับทุนคืนเอาทุนคืนเอาทุนคืนมาเว้ย ก็ หนึ่งหมื่น Robux นะครับเราได้มาเนี่ยเหลือห้าสิบโอเคถือว่าคุ้มแล้วยังไงก็คุ้มแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมผมมีตัวละครที่เก่งที่สุดนะครับผมแบบประมาณว่าเป็นตัวตอนณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนะครับผมโบลี่เป็นตัวละครที่โคตรเก่งนะครับผมสามารถโจมตีแบบ full เอ โอ อี แบบกว้างมากๆนะครับและ ดี โอ เป็นตัวละครที่หยุดเวลาด้วยนะครับโจมตีก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวเป็น Legendary ที่เก่งที่สุดณปัจจุบันที่ผมอัดวิดีโอนะครับโอเคผมในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะผมไว้เจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนในวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจและกดกระทืบไลค์ผมจริงๆผม ไม่เกลือนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หนึ่งหมื่น Robux ก็ใช้ยังเหลืออยู่เลยนะครับทุกคน แล้วก็ Ultra Lucky ยังเหลืออีกตั้งสองนาที โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน